สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ฮาเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มามานี้มาพบมาพ้อกันกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามานี้กะ เป็นช่วงแรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาช่วงแดงเด้อ ประมาณสามโมงปลายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ้อกันมานี้มาพบมาเจอกันกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลย โดย มานี้กะก่อนอื่นกะสิไปติดตามรับชมเนาะ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮากะฝากเป็นกำลังใจ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะอยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหักแพงคือเก่าเด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้เข้ามาช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ โดย ป้าบันนี้ก็อยากว่าลายยายห้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาถ่ายทำหมากหยังเนาะ จักหมากไปสั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปติดตามรับชมกันเลยเนาะทุกคู่ทุกคนเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มาหอดมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหอดจดถึงเลยเนาะ เนี่ยจะนาบ้านนากับสิพา เอฟ ซี เข้ามาดับดูว่าเป็นหมากไปสั่งอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้พ่อแม่พี่น้อง ดกดกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยแดงสลึอยู่ อุ้ยปุ๊ ต้นเพิ่นเนาะ หมากยมพ่อแม่พี่น้อง อ้าเด้อสั่งมาคักเถอะเด้เนาะนี่ กินกับเจียวปลาเด็กเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในงานนั้นแห่งลกโอ้ ดึกอีโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันบังเนาะ เป็นปุ่มเป็นโงนยุ่มอยากแหลกพ่อแม่พี่น้องบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ โดยเด้อ อุ้ยมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อทุกคน เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อ ต้นมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนะพ่อแม่พี่น้องสบาดกกิโล วันนี้แม่ใหญ่จะนาบ้านนาค่ะสิได้ต่อยเอาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต่อยเอามากินก่อนพ่อแม่พี่น้องลายเตกเนาะ เมามาเลยลายเตกยาวๆพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะ <coughs> เฮือน เฮือนมาชานเด้อ เอามังยมกันเด้อ เอามังยมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ขอเด้อมังยมต้มในนี่ เอาทางไหนนมต้มในเนาะ เอ้ยเนาะ เอามาเสะมาต่อยกันเด้อขอมังยมนี่เด้อ แม่จันดาบ้านนาก็ได้ย่างเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเอาหมักยมพ่อแม่พี่น้อง สิได้มาไปเอาหมักยมก่อน มาเอาไม้ไปพาดเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาหมักยมเด้อ ยมกินชมเด้อ มื้อนี้ก็สิได้ฟาดหมักยมพ่อแม่พี่น้อง เอามาดกกระโดโอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ หล่นกบโคบลงเลย ป๊าดเตอพี่น้องเอ้ยมึงนี่ ไม่โตยก่อนสิได้เก็บเอาเนาะ อือ มีอย่างโตยเอามีอย่างพังเลย นี่ก็ไม้เนาะเอาไม้น้อยๆเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นมือกล้องให้เนาะพี่น้อง บ่เคยจับเนาะเบื้องนี่ ก็อยากสั่นๆนี่เด้อเนาะ ไม่เพิ่นก็ อ้าเด้อ โพดโพแม่พี่น้องเอ้ย ช้างมาดกดอกกระเดียเนาะ สุกคักก็ได้ สุกคักกินหวานหวาน สวัสดีแซ่บเพื่อนพี่น้องเอ้ย กินมังยม กินมังยมมัดมือละต้น กินมักม่วงมัดมือละ ต้นละอันนั้นคือเพิ่นว่าอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินมักยมมัดมือละต้นกินมะขามมัดมือละตา กินมักยมมัดมือละต้น ท้ายสิกินกระดอกกระเดียเถอะเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิกินได้กระดอกกระเดียแต่ว่า บ้าเตอ โอ้ยแม่เอ้ยมาเด้อบีเอ้ยมากินหมัก ยุ่มเด้อ อือพ่อแม่พี่น้อง กล้องก็จะตีงเด้อ คอยต่อยเอาหมักยุ่มกันเด้อ คอยอยากได้หมักยุ่มได้ อืมเนาะ โอ้อยากได้พ่อพี่น้อง พรึกอีแล้วหมักยมนี่ น่าอยากกินไอ้ดีแล้วน่ากินเนาะ งามเลยพ่อพี่น้องเลย หลานเพิ่นก็บ่มาเอิ้นหลานกันแหละ อืมอืม ป้าตะวันนี้ก็จะได้เก็บใส่ถุงเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย เอาโยมก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย อืมแซ่บไหม อืม นมมีสองต้นบ้าง เอ็ม คักลีให้พี่น้องเลย โพดโพ อืม อืม เด็กจักจัก น้ำลายก็ได้ ลายเฮยพ่อพี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ สวยโอกาสมาลัดงัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า งัวแม่ใหญ่จันดาบ้านนาสิเมื่องัวสังเตี้ยเพิ่นเนาะ ปกติแต่เก่ากะ สิปล่อยน้ำกันสิตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดปีสิชาติเนาะ ปีกายนี่ก็สิแบบสิแหละเนาะ งัวเพิ่นไม่โค่นมันตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวนี้ได้ลูกเลยนะเนาะบิว มันคือตู้อยู่ซะเนาะ มันนี่ก็ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ ไปไล่งัวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไล่งัวมือผูกเนาะมือผูกมือมัดไว้ ค่อยคำย้ำแรงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไผ่วะกลัวหมวกเลย สบายดีเด้อ โอ้ หลานสาวพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเกินกล้องได้ เสียงงัวมือได้ได้สิมาจู่งัวสิดามาเมือกระโตก็ไล่ชงกันก่อนตี ตัวก็ไล่ชงกันก่อนตีตัวจึงจูงไป คือว่าตัวสิไล่ชงกัน หลายตัวเลยพี่น้องไอ้งัวเพิ่นผู้แม่นเบิดผู้ ผู้งัวแม่จะนามันหน้าสองตัวนึง สามตัวนึงเนาะ นี่ก็สิได้ เอาแม่โค่นเพิ่นเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปไปไปเอกไป เมื่อหน้าเฮาไปเมื่อน้ำบักปินสลิน นางก้านางเอก นางแพร มา ถูกสามคนโตเลยพ่อพี่น้องแต่สิเอามาอยู่พี่กะ อยู่อยู่พ่อพี่น้องไอ้หมู่เพิ่นติดกันตะเก้าเนาะแต่ว่า เพราะว่ามันมีตัวเทิกนั่นพ่อแม่พี่น้องเว้ย งัวที่เพิ่นอันมามอบแต่งงานน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เลยเมื่อเป็นคู่คีมกันซะก่อนเนาะสามได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรียบร้อยก็สิได้มาปล่อยนำกันคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นปะกันบ่ได้เพิ่นเคยอยู่นำกันแล้วเนาะ มามาเด้อมาเด้อ เออเออเออ อันนี้ก็ได้มาไล่งัวแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาเอางัวนี่ก็ตัวนั้นมันก็ปินหวนอยู่พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อกะ ใช้อีเพเด้ โอ้ขาวเนาะงัวตัวน่ะ งัวตัวนั้นขาวซับนะคือกันกับงัวกูติ้ว ตัวน่ะขาวคือกันกับงัวงัวกูเตือต่างแล้ว มึงเห็นบ่มันหมายเลยฮะ งัวน้อยน่ะมันลางพื้นท้องมันเบิ่งไง คือกันกับเมมันมันลางใหญ่กว่าเมมันลางน้อย มาเลยกะ มาเลยมาเลย มามามา กะบิว ให้กะมันน่ะกูสิปล่อยมึงสะดอกมา เออเออเออ อยู่น้ำกันได้พ่อพี่น้องเลย มามามา โอ้ยหยาบแท้อะไรมาบิวลูกมันนั่นผู้ อืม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  อืมอืมอืมกะเออ แพ้เออเออ <laughs> ลูกบ่มาไม่ได้มาได ไล่วิทหัวนี่ยาหรอก นี่วิทนี่ใกล้นี่ เออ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  กล้องกะอยากตีงนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะได้ถ่ายทำอัปเดต ช่วงค่ำๆแรงๆสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาช่วงแรงเด้อ นี่ก็กล้องก็จะตีงแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแน่ย่างเอาเนาะ มีแม่กันชั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าหมาไผว่างามแท้ โอ้ เด้อมาเด้อ เออเออเออ <coughs> เออ ก็สิดาได้พ่อแม่พี่น้อง อืมอืมอืม เออเออ เออมึงได้มานี่มันก็มาแล้วบัด ได้บี้บัดมาแล้ว มาแล้วบัดไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว อ่ะวันนี้ก็ สรุปแล้วก็สรุปแล้วก็ เอางัวมาหาหมูมันพ่อแม่พี่น้องเว้ยปู้งัวถึกตัวนั้นก็อยู่ปู้ มาแล้วนั่งมาแล้วมันมาแล้ว เออขอบใจหลายๆ นี่ก็ถ่ายตามทงให้ทงนา ตามท้องบรรยากาศ บรรยากาศช่วงแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากมีเลดมีลมหน่อยจักหน่อยเนาะ เป็นยังพ่อแม่พี่น้อง ใช้กูว่าพอแล้ว บิว พอแล้ว มันมาแล้วขอบใจขอบใจ <laughs> คิดว่าเพิ่นได้ยินสิดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ได้ยินเนาะ ช่วงค่ำแรงเด้ออืออืออือ อือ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  เออเออก็เออเออ เออเออเออ สิได้พวกเจ้า คนข่อยปล่อยนี่ไม่อยากไปในนี่ ปู้ตัวนั่นกับหมู่เพิ่นเนาะเฮ้ยพี่น้องเอ้ย สิได้พากัน เห็นกันได้กะ อยู่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ ก็ได้เนาะบ่มีหมู่เนาะ นี่ก็ช่วงค่ำยามแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นำเอางัวเอาควายมาผูก มามัดเนาะ สามโมงสี่โมงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออเนาะ อันนี้ก็เป็นวัน นั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นวันเสาร์วันที่สามสิบเนาะ มาพบกับพ่อกับช่องแม่จันดาวันนาเฮาคือเก่า พี่น้องเอ้ย ช่วงค่ำๆแลงๆเนาะ สบายดียามแลงเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าวมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ขออยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนา ถ่ายคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี